อืม ติดไฟอะฮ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 ะเฮ้ยเนซุโกะเนซุโกะอุ้ย มาดิเนซุโกะ come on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  เนซุโกะ มาดิตีเข้าเท่าไหร่ อีสามสิบเอง easy ว้าย เนซุโกะ เองมันก็ไปเท่าไหร่นี่โอ๊ยไอไอไฟบ้านี่ มันแรงมากเลยนะไอไฟเนี่ย อืม นี่ได้อะไรอ่ะ โอ้โหของก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ ไป เฮ้ยเหลือข้างล่างอีกนี่ว่า กินฮิวก่อนแงบ อืมเอ้า ติดตันเหรอเจ๋งว่า อืม อืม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  แหวนอะไรวะเนี่ย ไข่อีกแหละ อายุไข่ลูกสมุนอืมสายซัมมอนเหรอ ของเยอะอยู่นะเอ้ยการ์ด อือหือ อือหือ ไม่ถือว่าเกาะโล่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม โอเคสวย ฮึบอืม กินอาหารปุ๊บโอเคหิวเลือด เออเทวรูปกลับบ้านแท่งดีบุกหนมอ่ะหนมให้นกก่อนแล้วกัน หนมให้นก เงี้ยมแซ่บเลยทีนี้ โอเคหรือว่ากลับบ้านก่อนดีกว่าของเยอะมากเลยอ่ะ ไอ้ ยะ เฮ้ยไม่เป็นไรตีบอสกันแล้วกัน อืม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  ได้อะไรเนี่ยค้อนเวลหกค้อนแย่ อ่ะอันนี้มาอันนี้มา เอออันนี้ไม่เอาอุ้ยเนซุโกะมา อืมอืมอืม เอ๊ะเริ่มห่างจากบอสมากขึ้นแหละ แต่มีเหล็กฮะ <laughs> แต่มีเหล็กแฮะ อื ม บอส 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 บอสที่ไหนว่า วิหารจะหมด ห้องซ้ายตรงนั้นแน่เลย อู้ โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกัน อืม recall จ๋อง โอเค เก็บของ ฟื้อ ไข่ ไข่เหรอ ไข่ เอาไข่ใส่ไหม โอเค ได้อะไรเอ่ย ปึ๊บ ฮีเลีย อืม ไม่ใช่สไตล์ เหมือนเดิม ตัวอะไรก็ไม่รู้ อืม อืม มันขาดอะไรไปวะ ของ ระเบิดสตันเหรอ หมายสตันเมื่อโดนโจมตี ชุดกางเกงหินเวลเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก เวลเก้า ยี่สิบสามสิบ โอ้ ไม่น่า work เท่าไหร่ฮะ โอ้ ของเต็มหมดแหละ อืม อืม ไม้เท้าไฟ หูย อันนี้แรงอะเนี่ย เออ อุ้ยแรงมาก อันนี้แรงมาก โอ้ แรงมาก แต่ว่ายังไม่ใช้แล้วกัน โอเค สร้อยคอระเบิด รัศมีระเบิดสิบสาม ขวาน หูย หูย แรงอะ แรงมากอะ อืม อันไหนจิ้มมาเร็วกว่ากันวะ อืม เออ ความเสียหาย สิบเจ็ดจุดหก เลยเหรอ พูดแรงพอๆกันเลยนะเนี่ย เฮ้ยหนมให้สัตว์เลี้ยง กินก่อน กินก่อน น้องน้องกินกิน หยุ่มแซ่บ อืมแซ่บ เออ กางเกงเหินหาว ยี่สิบสาม แมว กางเกงแย่ <laughs> นี่ก็แย่ อันนี้ก็แย่ อันนี้บัตรอะไรไม่รู้ เก็บ นี่แย่ ก็แย่ เออ นี่ไม่เอา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ป่ะ เก็บของ ตรงนี้ ปุ๊บ อืม เก็บทั้งหมด เหลืออะไรอีกว่า อันนี้ โอเค แผ่นทองคำอะไรก็ไม่รู้ ของมีค่าเหรอ เก็บปุ๊บ ระเบิด จริงๆ ระเบิดก็เก็บไว้งี้ก็ได้ เฮ้ย ไม่เอา น้ำยา ขวานจริงๆก็แรง แต่ ไม่ใช้ดีกว่า ใช้แค่นี้ดีกว่า ระเบิดมา เอ้ย ระเบิดตันมาด้วย เดี๋ยวค่อยสู้ตอนบอสดีกว่า ไฟ แท่งเหล็ก ไม่ได้เก็บไว้เหรอ โอเค เก็บแท่งเหล็กไว้ ขวานก็เก็บไว้ในกล่องนี้แล้วกัน ค้อนอันนี้ด้วย เฮ้ย อันนี้มาดีกว่า โอเค ของก็จะครบแล้ว เหลือแค่อาหาร กล่องอาหาร มันเอาไปทำอะไรกินได้วะ อืม ได้อะไรวะ ไอ้ มันจะดีหรือเปล่านะ หุย เฮ้ยของดีนะเนี่ย เฮ้ยของดีเลยอะ เฮ้ยดีมากอะพลังชีวิตบวก สองจุดแปด ทุกๆ ยี่สิบ วินาที อาหาร ยี่สิบห้า โอกาสติดคีย์ หกเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ นาที ของดีมากอะโอเค เดี๋ยวอาหารอันนี้ไปดีกว่า แล้วก็ไปตีกัน อืม โอเค ทางนี้ตัน ทางตรงนี้ตัน แสดงว่า เราต้องมาตรงนี้ เข้ามา เข้ามาห้องนี้ เข้ามาตรงนี้ ตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวขวา เราก็ถึงห้องบอส โอเค อ รอเลย โอ้ยแป๊บนึงนะ ตืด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  อืม รอ อาหาร มีเจ็ดอันแล้วเอาจริงน่าจะพออะไรบอสไม่น่าจะ ไม่น่าตึงมือขนาดนั้นนะ โอเค เก็บไว้ปึ๊บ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 ระเบิดมา โอเคป่ะ let's go พร้อมบวกบอสเฮ้ยเดี๋ยวนะ อืมปึ๊บว้าไป ตรงนี้ชิง สวยงาม โอเค let's go ต้องไปทางไหนต่อนะ เอ่อลงซ้าย เออเอาทำไมทางมัน ถูกปิดเนี่ย อืม แล้วก็ต้องไปข้างล่างโอเคเรามาข้างล่างอีก ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคเจอแล้ว อืมจิ้มจิ้มจิ้ม โอเคได้ ไม่ค่อยเสียอาหารเท่าไหร่ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ อืม อืม เออฮะ โอเค มา เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะขอเตรียมตัวก่อน อืม เออฮะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยว อีกสักรอบหนึ่งปุ๊บ มา ฟึบ โอเค พร้อมแล้วมา เล่นต่อเลยละกันเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หนังสือแห่งความมืดหนังสือแห้งเท่าเวลเจ็ดมานาสิบสอง เชื่อมสั่งเอาลูกสมุนอัญเชิญลูกสมุนแห่งเพลิง damage ลูกไม้สามเอ็ด โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ อืมที่ขุดคิดว่าไม่ต้อง เฮ้ยโหดอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ของที่ได้เหรอ โหดเอาเรื่องอะเนี่ย อือฮึปักปักท้องก่อน ตีเลยเพื่อนอืม อืมอืมสวยอืมติดไฟเหรอติดไฟไปดิ เก่งมากวัยรุ่นเฮ้ย ทอชหมดออกไม้มาปะโอเคสวย พรักอ่ะโอเค ฟู อุ้ย เฮ้ยไฟอืมอืมอืมอุ้ย ของโคตรดีอ่ะ อืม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 โดนตัน จ่าไฟมาก็พออืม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  วิบอสห้องบอสอยู่ไหนอะ ห้องบอสอยู่ข้างบน โอเคงั้นเก็บของรอเลยถ้างั้นอะ ชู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  อืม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 สวย โอ้จิ้ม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 เฮ้ยข้างบนคืออะไร ปุ๊บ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 หืมสวยต่อห้อง จัดไฟต่อหนึ่งสองสามฟัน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  จิ้มกินอาหารปุ๊บ ออกกำลังกายอุ้ยแรงอยู่นะ อุ้ยติดไฟ แย่ละ อืมอืม อืม อยู่นิ่งๆสิวัยรุ่นแหม โอ้ยมันแรงมากเลยอะ ไปถึงห้องบอสสักที วู้ ขอดูก่อนมีอะไรบ้าง ว้าว โอเค อ้าว ต้องทำอะไรเนี่ย ต้องทุบเหรอ ทุบเหรอ เหรอ อ๋อ ต้องทุบนี่เอง ทำอะไรอ่ะ ต้องอัญเชิญเหรอ อ้าวคว่ำอะไร อ๋อ ยังไงอ่ะต้องทำอะไรต่อ อืม หรือว่า หรือว่ามันต้องอัญเชิญจริงๆเหรอ ต้องอัญเชิญยังไงอ่ะ หัวกะโหลก อ้อม ข้างหลังนี่คืออะไรขุดได้ปะ ขโมยเลย อ๋อ อัญเชิญยังไงอ่ะ How to อัญเชิญ How to อัญเชิญ boss แล้วขุดก็ไม่ได้ด้วยระเบิดได้ปะเนี่ย บุ้ม อืมระเบิดก็ไม่ได้แม่ เราจะโอ้โหเราไม่ได้โอ้โหไม่ได้ซื้อที่รีอืมต้องเดินกลับ บ้าไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะเดินกลับเดินกลับอ้อมฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดิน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 ขึ้นไปข้างบน หิวเลือดกันวุบนี่ ขึ้นข้างบนเสร็จปุ๊บขึ้นไปข้างบนอีกขึ้นไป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 อีก ซ้ายขวาขวาซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วขวากลับบ้านก่อน วูชู อือ โอเค แล้วเราก็มาถึงบ้านอีกจนได้ โอเคเก็บของ ชั่วคราว อืม เก็บของลงกล่อง พื้นหินไม่จำเป็นใส่ชิ้นส่วน ตรงนี้ปุ๊บเอ้ยเก็บของปุ๊บ ไข่รัตติการอีกแหละ อืมอันนี้ก็ไข่ ใส่ไข่ไป โน้ตเพลงอ่ะ ผ้าคลุมเหินหาเวลเจ็ด ยี่สิบไม่ไม่ดีเหมือนเดิมนะอืม อ๋อสมุดตะกี้เหรออ่า อันนี้ทิ้งอืมไข่ ไข่เหรอ เอามาก่อน อืมได้ตัวอะไร นก ฮาวลักซ์เหมือนเดิม ไม่เคยจะเปลี่ยนแปลง ไอ อันนี้ปะ เทปรูปอัญเชิญมงกุฎ อืมเอ๊ะหรือต้องซื้อของคราฟอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อืมอันนี้ ของวาร์ปกลับเนาะ นี่ของวาร์ปกลับอืม นี่ของหาบอสแล้วก็ ดาบสลาม ส่วนอันนี้ต้องทำยังไงอ่ะมาลูเกสผู้แปดเพื่อน ต้องอัญเชิญเหรอหรือว่าต้องกดสวิตช์อะไรก่อน อืม จากที่ดูทางเข้าแล้วก็ไม่มีอะไรอะ มาลูเกสผู้แปดเพื่อน เอ่อ เท่าที่มีก็คงมีแค่นี้อะไอของที่ได้อะ ชิ้นส่วนจากคนโบราณ เอ่อ เทวรูปคริสตัลที่ดูมหัศจรรย์มากจะหายไปเมื่อวางลงบน รูนอัญเชิญสลามยักษ์แล้ว อ่า เดี๋ยวขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะ มารูเกสผู้แปดเปื้อน อ่า มารูเกสผู้แปดเปื้อน วิกิ อืม ฮู้ อัญเชิญยังไงอ่ะ อืม มารูเกส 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 อ๋อ